ค่ะ
เพราะเราเชื่อมั่นในลูกของเราเพราะลูกสาวอะ
ค่ะ
ไปมาก่อนแล้วแล้วเขาเปลี่ยนแปลงมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามีคำพยานอีกหนึ่งท่านนะคะ คือแม่แอด เดี๋ยวให้แม่แอดแนะนำตัวหน่อยนะคะ ชื่ออายุแล้วก็แม่แอดอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
ค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ เอ่อชื่อ ชื่อแม่แอดค่ะอยู่จังหวัดเพชรบุรีอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
อืมอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว แล้วแม่แอดเนี่ยคือรู้จักพระเจ้าได้ยังไงคะ
อ๋อก็ คือเป็นคนที่แสวงหา แสวงหาสิ่งที่ดี มาตลอดเมื่อก่อนนี้ก็ นับถือพุทธนะนะเป็นคนที่หนึ่งในพุทธแหละ รู้จักมากเลยที่ไหนดีไปหมดนะแต่ก็ ไม่ไม่สมความปรารถนาคือไม่ได้ยินคำว่าไปสวรรค์เลย
ค่ะ
มีแต่ว่าบาปส่วนบาปบุญส่วนบุญ นะก็เลยทำให้หักเหว่าเอ๊ะ เราน่าจะ ลองมาดูพระเยซูบ้าง นะก็มีลูกสาวชวน แล้วก็มีคนอื่นชวนเยอะแยะแต่เราไม่ไป
ค่ะ
เพราะเราเชื่อมั่นในลูกของเราเพราะลูกสาวอะ
ค่ะ
ไปมาก่อนแล้วแล้วเขาเปลี่ยนแปลงมาก
ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงของลูกเนี่ยทำให้เรามีศรัทธา
ค่ะ
ก็เลยตามลูกไป
อ๋อค่ะ
<laughs> ตามลูกไปตามโบสถ์นะนะ
ค่ะ
แต่ไปทีแรกก็ยังไม่เชื่อหรอกนะเพราะเรายังเป็นคนที่เชื่อยาก
ค่ะ
มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
คือว่าต้องให้แน่ให้ชัด
อืม ค่ะ
ถึงถึงจะเชื่อ
ค่ะ
แต่พอไปหลายๆครั้งก็เกิดศรัทธาว่าโอ้ พระเยซูนี่เองที่ลงมา เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้เป็นเจ้าของสวรรค์
ค่ะ
นะเรารู้ชัดเจนเราเรียนรู้ชัดเจนมากเลย เราถึงเชื่อ
ค่ะ
นะแล้วก็พอเชื่อแล้วก็เชื่อเลย
อืม
ไม่หันหลังกลับแล้วสิ
ไม่หันหลังกลับเลย
ไม่หันหลังกลับเลยเพราะว่าแน่นอนที่สุดแล้ว
ค่ะ
เปรียบเหมือนอะไรล่ะเราเปรียบเทียบได้ที่เราไปมาแล้วทั้งหมดนั่นน่ะมันเป็นหินเป็นทรายนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพชร
ค่ะ
แต่พอมาเจอพระเยซูนะเราเห็นเลยเราเชื่อเลยโอ้โหพระเยซูเป็นเพชรแท้
ค่ะ
แล้วเราจะเลือกอย่างไหนใช่ไหมล่ะแล้วจุดประสงค์ของเราเนี่ยเกิดมาชาติหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เราเป็นคนที่อยากไปสวรรค์แล้วก็เชื่อในเรื่องบุญบาปมากที่สุดแล้วอยากไปสวรรค์มากไม่อยากเกิดอีกเลยเป็นคนไม่อยากเกิด
ค่ะ อืม
เพราะว่าเกิดมาแล้วมันต้องแก่มันต้องเจ็บต้องตายใช่ไหม
ค่ะ
มันหนีไม่พ้น
อืม
ก็เลยโอ้ แน่แล้วใช่แล้วใช่เลย
อืม
นะพอเราเชื่อพระเยซูไปเราก็เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะความเชื่อก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเขาว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อืม ค่ะ
เราเนี่ย เป็นหมื่นเลยเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะแล้วแล้วตอนนี้แม่แอดเนี่ยคือเชื่อพระเจ้ามากี่ปีละ
ก็เนี่ยสิบห้าปีละ
อ๋อสิบห้าปี
สิบห้าปีไม่เคยถอยหลังไม่เคยท้อถอย
ค่ะ
ไม่เคยท้อแท้
ค่ะ
คือเอาจริงเอาจังกับพระเจ้ามากเลย
ค่ะ
แล้วก็พระเจ้าก็ อวยพรจริงๆนะ
ค่ะ
เราทำตามที่ เขาสอนเราอ่านพระคัมภีร์
อืม
และในพระคัมภีร์เนี่ยก็เป็นความจริงทั้งหมด
ค่ะ
เราเชื่อว่ามันเป็นความจริง
ค่ะ
ไม่มีไม่มีพระเจ้าองค์ไหน ไม่มีพระองค์ไหนที่บอกเราว่าจะไปสวรรค์
ค่ะ
ใช่ไหมจะพาเราไปสวรรค์ได้ไม่มีเลย
คือเป้าหมายหลักของแม่แอดเนี่ยก็คือว่า จุดที่จุดประกายเลยก็คือคำว่าไปสวรรค์นะคะ
คือว่าไปสวรรค์อย่างเดียว
อ่าคำว่าไปสวรรค์อ่า
ไม่ได้สนใจอย่างอื่น
ค่ะแต่ว่าพอมาเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยมันก็มีชีวิตด้านอื่นที่เปลี่ยนแปลงด้วย
ใช่
อ่านอกจากว่าเรามั่นใจว่าเราจะได้ไปสวรรค์แล้วเนี่ยมันพระเจ้ายังเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของแม่
ยังมีของแถมให้เรามากมาย จากหนึ่งนะที่เราเจ็บป่วย เราก็ดีขึ้นเพราะเราไม่ต้องไปหาหมอก็ได้
อืม
เพราะอะไร พระเยซูก็เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐอยู่แล้วไง
ค่ะใช่
นะพอเราเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันเราประกาศทุกวันว่าข้าพเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคนแข็งแรงนะเป็นคนชอบธรรม แล้วก็ข้าพเจ้าก็มีชัยชนะเหนือความตายเหนือความเจ็บ
ค่ะ
เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเหนือผีมารซาตานวิญญาณชั่วทุกอย่างเลยเพราะเราเรียนรู้และเราจดจำเราชั่งจำเราเราเอาจริงนะกับพระคัมภีร์ทุกข้อเรา
อืม ค่ะ
เชื่อว่าเป็นความจริงเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ดลใจให้เขียนขึ้นมาไม่ใช่นิทานแต่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
อืม อืม
เป็นเรื่องจริงแล้วก็ ทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จพระเจ้าก็อวยพรเรามากมาย
อืม
เมื่อเราพบกับสิ่งที่ดีๆแล้วใช่ไหมเราก็ ไม่นิ่งเฉย มันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะไปสวรรค์คนเดียวได้ยังไงใช่ไหมเราก็นึกถึงพี่น้องของเราอีกมากมายเลยเพื่อนฝูงของเราอีกเยอะแยะทุกคนก็แสวงหาที่จะไปสวรรค์ทั้งนั้น
ค่ะ
นะอะไรดีที่ไหนไปกันหมด
อืม
นะทีนี้ก็นึกถึงพี่น้องขึ้นมาก่อนเราก็ไปบอกพี่น้องของเรานะทุกคนแล้วดีนะที่พี่น้องอ่ะเชื่อหมดทุกคนเลย
อืมเพราะว่าเห็นชีวิตของเราเป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนแม่แม่แอดก็คือไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆแบบคนที่แบบเข้าวัดมาตลอดหรือว่าเคร่งครัดอะไรอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็มีเหตุผล
ใช่ใช่ มีผล
เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ตามมาพี่น้องก็เปลี่ยนแปลงด้วยไหมคะชีวิต
เปลี่ยนหมดทุกคนเลยพี่น้องบอกว่าไงรู้ไหม
อืม อืม
มาบอกช้าไป
อืมนะ
<laughs> เขาบอกว่ามาบอกช้าไปน่าจะบอกตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
อืม แล้วแมทก็คือนอกเหนือจากเรานำพี่น้องมาแล้วทีนี้เราอยากจะแนะแนะนำมีอะไรแบบคือบอกผู้ชมทางบ้านไหมคะคนที่ยังอาจจะกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะพระเจ้าดีหรือไม่ดีเรามีอะไรที่จะหนุนใจเขาคะ
พี่น้อง ทุกคนที่ฟังอยู่นะ จะบอกให้เป็นความจริงเป็นความจริงนะ อยากให้ทุกคนนะได้ไปสวรรค์แล้วก็เชื่อว่าพี่น้องทุกคนน่ะ ไปหาแสวงหาที่จะไปสวรรค์ทุกคน นะไม่มีใครเลยที่อยากตกนรก ขอบอกว่าให้ลองดูสมัยนี้นะไม่ยากเลยนะไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยก่อนอื่นเราเปิด YouTube เลยนะกดดูพระเยซูทุกคนเก่งอยู่แล้วในเรื่องมือถือในเรื่อง YouTube ในเรื่อง สารพัดที่เราดูนะ
อืม
ทุกคนเก่งหมดนะแต่เราต้องรักตัวเองเราต้องรักตัวเองและเราต้องเชื่อว่าเราต้องตายแน่
อืม
ใช่ไหมแล้วตายแล้วไปไหนที่สำคัญที่สุดคนเราอะเด็กก็ตายได้คนใหญ่ตายได้คนแก่ตายได้ตายเมื่อไหร่ไม่รู้ให้เราคิดตรงนี้ให้เรารักตัวเอง ก่อนอื่นที่เราจะดูอะไรอะนะ
อืม
ให้เราดูพระเยซูก่อนนะ แล้วเราต้องเชื่อว่าเป็นความจริง ถ้าเราไปหาที่ไหนไม่ได้เรารับเชื่อในโทรศัพท์นั้นได้เลยเพราะว่ามีคนเทศนาให้ฟังเยอะแยะมากมายที่เราจะเรียนรู้ใน
ค่ะ อืม
YouTube เดี๋ยวนี้คนมาเชื่อมากมายกว่าสมัยก่อนเยอะสมัยแม่นะโอ้ยไม่มีหรอก
อืม ค่ะ
ในโทรศัพท์เชื่อไหมต้องซื้อแผ่นเสียงมาเปิด
อืม
<laughs> ฟังแล้วเจ็ดวันไปไปโบสถ์ทิ้งมันรู้น้อยไง
อืม
แต่ว่าเวลานี้ถ้าเรามีมือถือเนี่ยเราสามารถดูได้ ไวมากเลยแล้วทุกคนก็แสวงหาที่จะไปสวรรค์อย่างเดียวเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ขอบคุณแม่แอดนะคะสำหรับคำพยานในวันนี้แล้วก็หนุนใจคนที่ยังไม่ได้เปิดใจต่อพระเจ้านะคะว่า คำพยานชีวิตของแม่แอดนะคะเมื่อเขาเชื่อในพระเจ้านะคะแน่นอนมั่นใจในแผ่นดินสวรรค์มากนะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยากที่จะไปสวรรค์นะคะก็คือลองนะคะเปิดใจต้อนรับพระเยซูดูนะคะแล้วจะรู้ว่าของดีเป็นยังไงนะคะขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามฟังค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ พี่น้องเราอยากได้ยินคำพยานของพี่น้องอีกนะคะเพราะว่าคำพยานทุกคำพยานเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยหนุนจิตชูใจนะคะสำหรับผู้ที่กำลังท้อแท้หรือผู้ที่กำลังแสวงหาทางออกเพราะฉะนั้นเราอยากได้ยินคำพยานของพี่น้องที่มีประสบการณ์กับพระเจ้านะคะ คนไหนที่ต้องการให้เราสัมภาษณ์คำพยานนะคะพี่น้องลงชื่อไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็เราจะติดต่อไปแล้วก็เชิญพี่น้องมาเป็นคำพยานนะคะเพื่อที่จะเป็นพระพรสำหรับผู้อื่นแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเรานะคะเพราะว่าเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าในสิ่งที่เราทำนะคะเพื่อพระนามของพระเจ้าจะได้รับเกียรติและเป็นที่ขอบคุณนะคะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ติดตามขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ